ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับ แว่นออฟตัสนะครับ Hover 2.0 ใครที่ชอบเล่นมือถือหรืออยู่หน้าจอคอมเนี่ยดวงตาของเราเนี่ยจะเจอแสงเข้าตานะครับแสงจากคอมแสงจากมือถือหรือแสงแดดก็ได้นะครับมันทำร้ายสายตาเรานะครับบางคนอาจจะสายตาพร่ามัวหรือสายตาสั้นก็ได้ต้องมีแว่นกรองแสงนะครับแนะนำเลยแว่นออฟตัสนะครับรุ่นใหม่ Hover 2.0 เนี่ยแข็งแรงมากๆครับบิดหักงอได้ไม่พังนะครับแล้วก็ปกป้องสายตาเราจากแสงได้ดีมากๆใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ในเพจออฟตัสนะครับใช้โค้ด isoon ลดไปเลย100 บาท
มาที่คู่เอกต้องถามย้อนเป็นนัดที่แล้วเซอร์ไพรส์ไหมครับพี่เม้ง 3-0 อาร์เซนอลตบมาดริด
เซอร์ไพรส์คือคู่นี้ผมวิเคราะห์แล้วผมคาดการสกอร์ไว้ที่ 1-1 โอกาสอาร์เซนอลชนะมีนะแต่ผมคิดว่าอาร์เซนอลยังไม่น่าจะเก๋าพอที่จะชนะมาดริดได้ผมเลยให้ 1-1 แต่พอดูในเกมแล้วชนะ 1-0 นี่ก็ถือว่าโอ้โหดีมากๆแล้วอ่ะชนะถึง 3-0 ตรงนี้ผมว่าเซอร์ไพรส์มากไม่มีใครคิดนะผมว่านักบอลมาดริดมันช็อกเลยเห็นไหมผมเห็นฟรีคิกเดแคนไลท์ลอยเข้าไปเนี่ยทุกคนแม่งหน้าเอ๋อหมดเลยอ่ะหน้าเอ๋อนี่คือไอ้เชี่ยมยิงได้อย่างนี้เลยเหรอกับโอ้โหแม่ง 3-0 แล้วอ่ะช็อกเลยนะเหมือนไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวมาว่าจะมาแพ้เยอะ
ซึ่งดีแคนไลท์มันก็เป็นตัวเซอร์ไพรส์จริงๆนะเพราะว่าเพิ่งยิงได้ลูกแรกเลยฟรีคิก direct ฟรีคิกเนี่ยกับอาร์เซนอลเนี่ยแล้วมายิงเกมสำคัญด้วยแล้วก็ทำซ้ำได้คือเกมนั้นน่ะผมคือลูกเกมอาร์เซนอลมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละแต่มาดริดมันก็ยังพอสวนได้นะแต่พอฟรีคิกลูกที่2เข้าไปนี่ตะบะแตกเลยมาดริดไอ้กามาเวนก้าไปโดนใบแดงอีกอะไรอีกนะครับตอนหลังคือดูควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วก็มาโดนลูก3ง่ายๆด้วยซึ่งในมุมของเรอัลมาดริดเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ว่ามันยากในการพลิกกลับด้วยสกอร์แบบนี้แต่ถ้าจะมีทีมทำได้ก็ต้องเรอัลมาดริดนี่แหละดูก็ยังมีความมุ่งมั่นอยู่แล้วเขาเริ่มปลุกระดมแฟนบอลแล้วการเล่นในเบอร์นาบิวนะครับพี่เม้งมีผลมากไหมครับถ้าเขาปลุกระดมแฟนบอลสูบอ่ะ
มีเยอะมีเยอะบรรยากาศเนี่ยมันข่มขวัญได้นะผมบอกเลยที่เขาชอบพูดว่าประสบการณ์ในยุโรปเรื่องกองเชียร์เนี่ยมันก็มีผลนักบอลอาร์เซนอลบางคนเนี่ยอาจจะมาหลุดในเกมที่เบอร์นาเบลก็ได้ถูกไหมหลายคนเนี่ยไม่เคยเล่นบรรยากาศแบบนั้นเกมใหญ่อย่างนี้ต่อหน้าแฟนบอลขนาดนี้กดดันขนาดนี้เนี่ยอาจจะเตะหลุดเตะปิ้นหรืออาจจะตื่นเต้นมันเป็นไปได้หมด 3-0 เนี่ยมันดูเยอะนะแต่อย่าลืมว่าคุณภาพนักบอลมาดริดเนี่ยโดยเฉพาะไอ้4ตัวจตุรเทพเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ทุกเสี้ยววินาทีไม่ต้องมากหรอกสัก 10-15 ทีแรกมาดริดได้ประตูนำแล้วเนี่ยทีเนี้ยนะผมว่ามันจะกดดันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองตามสกอร์เนี่ย 3-0 ยากมากแต่ถ้าเราลงไปในเกมแล้วเกมเริ่มแล้วเนี่ยแล้วเกิดมาดริดได้ประตูนำเร็วเนี่ยทีเนี้ยมันเป็นไปได้แล้วก็ย้อนกลับไปเหมือนกับบรรยากาศพาไปเนี่ยถ้านักบอลอาร์เซนอลไปพลาดเองขึ้นแล้วลงไม่ทันเสียบผิดจังหวะอย่างลุยส์เกลลี่เนี่ยมันก็เคยใบแดงมามันก็เคยทำเสียจุดโทษมาถ้าไปเจอสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยจะหลุดไหมอ่ะใช่ไหมหรือ QVO ที่ไม่ใช่ตัวหลักหรือจะเป็นตัวอื่นอะไรต่างๆคือทุกอย่างเป็นไปได้หมดถ้าเรามองในมุมที่มาดริดจะพลิกนะมันมีหลายมุมที่เป็นไปได้
แล้ว คิดว่า key man ของรีลมาดริดอะครับเกมที่จะถึงเนี่ยถ้ามันจะพลิกอะคิดว่าใครน่าจะเป็น key man ครับ
ผมว่า4ตัวบนเนี่ยเราคงไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากแล้วเกมที่แล้วเนี่ยผมว่าสมดุลของรีลมาดริดมันไม่ดีรีลมาดริดเนี่ยเวลาเล่นเกมใหญ่ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยไม่ว่าจะเจอใครก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะการเจอทีมที่เท่าๆกันเนี่ยเขาไม่ค่อยครองบอลเหนือกว่านะส่วนใหญ่เชลซีจะเล่นด้วยกลยุทธ์มากกว่าครองบอลไม่เยอะแต่ตัดปุ๊บเปลี่ยนรับเป็นรุกโบ๊ะบะได้ประตูเลยเขาเป็นบอลลักษณะแบบนี้แต่วันนั้นน่ะที่เล่นอาร์เซนอลเขาเปลี่ยนรับเป็นรุกลำบากเพราะว่าคุณภาพมิดฟิลด์คู่กลางโมดิชกับคามาวินก้าเนี่ยผมว่ามันไม่สมดุลคามาวินก้าเนี่ยสดจริงอะไรจริงแต่ลูกแน่นอนลูกเนี้ยบจังหวะจะโคนเนี่ยผมว่ามันไม่ดีพอมาเข้าคู่กับโมดิชที่อายุมากแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไม่สมดุลเอาวาเวเด้ไปเล่นแบ็คเนี่ยผมเสียดายถ้าวาเวเด้เล่นกับโมดิชมันน่าจะดีกว่าในความคิดผมนะอันเชลติเขาอาจจะมองว่าเอาวาเวเด้ไปเล่นแบ็คได้ประโยชน์กว่าก็แล้วแต่ผมมองว่าโมดิชกับคามาวินก้าไม่
อืม
work แต่นัด2เนี่ยไม่มีแล้วคามาวินก้าเพราะมันโดนใบแดง
อ่ะแต่ชัวเมนี่มา
ทีเนี้ย ชัวเมนี่กลับมาเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นทีเนี้ยแบ็คซ้ายผมว่าอาราบาไม่พร้อมว่ะสภาพไม่พร้อม
ใช่ครับ
แล้วไปเจอกับซาก้าเจอทิมเบอร์โอ้โหเละเลยคืนนั้นมันเจ็บไปนานเนี่ยสนิมเกาะผมว่าแบ็คซ้ายเนี่ยต้องหาตัวใหม่จะเอาใครมาเล่น
จะเป็นฟานกาเซียเขาจะกล้าใช้
นั่นแหละเนี่ยถ้าดูจากนัดแรกนะประมาณนี้แต่คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันหนีไม่ออกแล้วอ่ะมันก็ต้องอาเซนซิโอรูดิเกอร์มันต้องใช้คู่นี้แหละนอกนั้นเนี่ยง่ายๆคือคู่กลางชัวเมนี่โมดิชแล้ววาเวเด้ล่ะแล้วแบ็กซ้ายล่ะแค่นี้นอกนั้นเนี่ยมันลงตัวหมดแล้วนะผมว่า
แต่ว่าพี่เมงก็คิดว่ามีสิทธิ์ที่บาเบเด้จะกลับไปตรงกลางแล้วก็ลูคัสวัสเกสมาแบ็คขวาหรือว่าแบ็คซ้ายจะเปลี่ยนฟรานกาเซียแทนอาราบาอย่างนี้ใช่ไหมครับตัวคิดว่าน่าจะ
เป็นไปได้เพราะว่าใจผมเนี่ยผมว่าวาเวเด้อยู่ตรงกลางมันช่วยได้เยอะเกมรับเปลี่ยนรับเป็นรุกปุ๊บมันมาซ้อนโรดิโก้ได้อะไรได้คุณหาแบ็กมาลูคัสบาสเกสร่างกายหรืออายุมันอาจจะเยอะแต่ว่าผมเสียดายวาเวเด้ไงมีของดีควรจะให้เล่นตำแหน่งถนัดคือกองกลางนะตามความคิดผมนะส่วนซ้ายเนี่ยไม่หาไม่ได้จริงว่ะแม่งก็ต้องเป็นให้เด็กเล่นฟรานกาเซียนะ
ครับ
ผมว่ามันมีโอกาสจะได้เล่นนะเพราะว่าลาบาไม่ไหวว่ะ
แล้วฝั่งอาร์เซนอลบ้างครับพอเป็นเกมใหญ่สำคัญแบบเนี้ยแล้วต้องไปเยือนเบอร์นาบิวอ่ะคิดว่าอาร์เตต้าจะมาแบบไหนจะเหมือนต้นฤดูกาลไหมรับเต็มสูบ dark art เลยหรือว่าจะมาเล่นแบบเป็นตัวเองเหมือนนัดแรกถ้าให้พี่เม้งมองสถานการณ์นะครับ
ผมว่าอาร์เซนอลอย่า ไปสนใจสกอร์นัดแรกถ้าคุณไปตั้งรับยาวๆเนี่ยคุณโดนแน่รอโดนสกอร์คุณนำตั้ง 3-0 เนี่ยคุณจะเล่นตามปกติเพราะธรรมชาติอาร์เซนอลเนี่ยเป็นฟุตบอลที่เดินเกมรุกอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ถ้าเล่นตั้งรับแบบยาวๆนะตั้งรับเป็นหลักนะผิดธรรมชาติแล้วมันจะออกลูกกักตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบุกตามปกติแต่ไม่ต้องโหมไม่ต้องเร่งมีจังหวะเปิดเกมรุกเปิดเสียปุ๊บช่วยกันไล่ตัดบอลปุ๊บเปลี่ยนรับเป็นรุกทำแล้วทำเลยอย่ากักอย่าวนกลับหลังอย่าประคองตัดบอลได้แทนที่ไปข้างหน้า เคาะกลับหลังปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยมันจะเสียจังหวะแล้วมาดริดเขาจะเดินเข้าหามันจะทำให้คุณกดดันกดดันกดดันเพิ่มอีกแต่ถ้าคุณเล่นกับเขาเลยเนี่ยเพราะว่าเขาเดินมาหาคุณแน่สกอร์เขาตาม 3-0 เขาไม่มาตั้งรับหรอกเขาเดินแน่นอนว่าเขาเดินแน่คุณต้องเล่นกับเขาเลยตั้งรับดีๆแล้วเปลี่ยนรับเป็นรุกคุณต้องเอาเขาด้วยเพราะถ้าคุณยิงได้อีกลูกหนึ่งเป็น4เป็น5เนี่ยโอกาสคุณจะเปิดกว้างดีกว่าคุณมาตั้งรับแล้วรอ 3-1 3-2 อกสั่นขวัญแขวนครบ90ชนะ 3-2 เข้ารอบมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณรับแล้วคุณเล่นงานเขาด้วยเนี่ยบวกจาก3เป็น4เนี่ยเขายิงคุณได้1คุณยิงเขา1เป็น 4-1 เขายิงคุณ2คุณยิงเขา1เนี่ยมันยังมีโอกาสนะแต่ถ้าคุณตั้งรับยาวๆผมว่าโดนว่ะเพราะว่าอาร์เซนอลเดี๋ยวดูไม่ยากหรอกสักครึ่งชั่วโมงคุณจะรู้แล้วว่าไปในทิศทางไหนถ้ารับยาวๆเนี่ยเตรียมตัวเลยแต่ถ้ารับแล้วสวนแล้วเอาด้วยเนี่ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยยืนระยะแล้วสู้กันได้คนละที2ทีอ่ะคุณได้เปรียบตั้ง3ลูกอ่ะจบ 2-2 คุณยังเข้ารอบเลยจบแพ้ 1-2 แพ้ 1-3 คุณยังเข้ารอบเลยดีกว่ามาตั้งรับแล้วรอโดน90นาทีนานนะผมบอกเลยว่านาน
ไม่รวมทดอีกทดน่าจะเยอะด้วยแบบนี้น่าจะเป็นเล่นเป็นร้อย
โดย เฉพาะฟุตบอลตั้งรับเนี่ยเวลาแม่งจะผ่านไปช้าสมาธิคุณจะเสียคุณจะเล่นเพื่อทำลายเวลาคุณเล่นเพื่อเอาประตูผมว่าง่ายกว่า
ครับ ทีนี้พี่เมงคิดว่า อาร์เซนอลเนี่ยนะครับเขาจะจัดตัวลงมายังไงครับถ้าให้เดา11ตัวจริงเมื่อกี้เราพูดถึงเรอัลมาดริดไปแล้ว
อาร์เซนอลเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรพลิกแพลงแล้วไม่น่าจะพลิกโผก็คือนัดล่าสุดเนี่ยเขาพักตัวผู้เล่นไว้พอสมควรนะ
อ่า
ว่ากลับไปเหมือนเดิมนี่แหละจากเกมนัดแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายข้างหน้าก็เมริโนมาร์ติเนลลี่ซาก้าใช่ไหมปาเตโอเดกาดไลส์และข้างหลังก็ซาลิบาคุยอไอคิวิออทิมเบอร์แล้วก็ลุยส์เกลี่ผมว่าชุดนี้แหละยกเว้นว่ามีใครเจ็บเพิ่มหรือว่ากระทันหันผมว่าใช้ชุดเดิมเนี่ยเขาเล่นได้ดีมากนะนัดที่แล้วชุดเนี้ย
ทีนี้แล้วถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคิดว่าเอียงฝั่งไหนอะไรยังไงเหมือนคู่เมื่อกี้แล้วครับ
ถ้าเอาเข้ารอบเลยนะผมว่าอาร์เซนอลเนี่ย 60% นะ3ลูกแล้วอ่ะมันต้องระดับ 60% นะแต่ที่มันไม่ถึง 70 75 เพราะว่ามันเป็นเบอร์นาเบลไง
อ่า
แล้วก็บวกกับความเป็นเรอัลมาดริดความเป็นเรอัลมาดริดด้วยมันก็เลยไปไม่ถึงตรงนั้นแต่
แล้วเป็นคิดว่า
60 เนี่ยผมว่าก็เยอะแล้วนะเข้ารอบนะไม่ใช่ว่าบุกไปชนะนะเอาเข้ารอบเฉพาะเข้ารอบอาจจะแพ้
ครับ
3-1 แต่เข้ารอบก็ได้ผมว่าระดับ 60% เนี่ยน่าจะประมาณนี้โอกาสของอาร์เซนอลนะเข้ารอบ
คือมองอาร์เซนอลอย่างเงี้ยครับถ้าสมมติผ่านเรอัลมาดริดไปได้พี่เมงว่ามีโอกาสถึงแชมป์ไหมครับหรือว่าด้วย
โอ้ยังอีกหลายด่าน
เข้าไปสมมติไปเจอเปแอสเชอย่างเงี้ยหรือว่าอีกสายหนึ่งเป็นบาร์ซ่า
โอ้โห
เป็นบาเยิร์นเงี้ย
เอาคิดง่ายๆนะถ้าผ่านมาดริดเนี่ยเจอเปเช ผ่านเปเชเจอบาร์ซ่า
อ่า
เรามองตามทางเนี่ยนะแค่2ด่านนี้ก็กระอักเลือดแล้วแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้แต่ผมเห็นเปเชกับบาร์ซ่าเล่นช่วงเดือน2เดือนนี้แล้วก็ผมบอกเลยว่าฟุตบอลถ้วยเนี้ย ถ้าเอา dream match final เนี่ยมันต้องเป็นเปแอสเชบาซ่าเพราะมันกำลัง top form ทั้งคู่และเป็นฟุตบอลที่คลาสสูงกำลัง top form มาเจอกันผมไม่ได้ด้อยค่าอาร์เซนอลมาดริดบาเยิร์นอินเตอร์นะเรามองตามหน้าเสือตามล่าสุดตามสถานการณ์ตามฟอร์มล่าสุดเนี่ยเพราะมันเป็นฟุตบอลที่คลาสสูงที่บอกคือฟุตบอลสวยด้วยมีประสิทธิภาพด้วยอยู่ในช่วง top form ด้วยมาเจอกันคุณจะได้ดูฟุตบอลที่สนุกแล้วกันไม่เกี่ยวว่ามาดริดดีกว่านะอินเตอร์บาเยิร์นนู่นอะไรไม่คนละเรื่องเรากำลังพูดถึงทีมที่มันกำลัง top form มวยถูกคู่อ่ะมันควรจะเป็นคู่นี้
พี่เบงไม่ซื้อ story อะครับเอลกลาซิโก้นัดชิงเนี่ย history ประวัติศาสตร์
คือ
story
ผมบอกตรงนะเอลกลาซิโก้เนี่ยเราเห็นมันเจอจนเบื่อเนี่ยคุณดูดิปี2ปีเนี้ยถ้ามันเจอในโกปาเดเลด้วยนะโอ้โหแล้วมันเจอกันในไอซูเปโคปาซูเปอร์คัพอีกมันเจอกันปีหนึ่งมัน4 5 6 ครั้งนะผมว่ามันน่าเบื่อและที่สำคัญอะไรรู้ไหมมาดริดแม่งแพ้บาร์ซ่าช่วงหลังเนี่ยบ่อยแพ้แล้วไม่ได้แพ้ลูก2ลูกแม่งแพ้ที 3-4 ลูกนะผมเลยมีความรู้สึกว่าเอาคนละชาติมาเจอกันสนุกกว่าจริงๆ
นะแล้วบาร์ซ่าไม่ต้องพูดถึงแล้วครับถล่มดอร์ทมุนด์ขนาดนั้นเข้าแล้ว อินเตอร์กับบาเยิร์นนัดแรกบุกไปตบบาเยิร์นก่อนคิดว่านัดที่สองเอาอยู่ไหมครับบาเยิร์นมาโหมบุกแน่นอน
คู่นี้มองยากจริงสกอร์เนี่ยนะอินเตอร์ได้เปรียบและได้เปรียบในบ้านด้วยแต่ผมบอกเลยว่ารูปเกมเนี่ยบาเยิร์นดีกว่านัด
บาเยิร์นขยโยกแน่นอน
แรกดีกว่าชัดเจนโอกาสมาเรื่อยๆแล้วก็โอกาสจ่าแจ้งด้วยนะแต่มันไม่เข้าเว้ยหลุดเข้าไปยิงจ่อๆก็ไม่เข้า
เคนปั่นชนเสาอีก
ใช่มันต่างตรงเนี้ยถ้าเคนเข้าหรือว่าบาเยิร์นนำครึ่งแรก 1-0 เนี่ยไม่อาจจะเป็นอีกแบบก็ได้นะคืออันนี้เรามองถึงรูปเกมนะผมถึงมองว่าต่อให้เล่นที่ซานซีโร่ด้วยสกอร์นำมา 2-1 เนี่ยแต่ผมเห็นรูปเกมแล้วบาเยิร์นเนี่ยจังหวะเข้าทำน่ากลัวแต่ไม่คมแค่นั้นเองแล้วผมคิดว่าเขาคงจะมาบุกแบบนั้นเหมือนเดิมแหละอินเตอร์ก็รับแล้วรับของอินเตอร์เนี่ยนะมันจะเหมือนผมเสียวแบบเดียวคือเหมือนปีที่แล้วที่เขาแพ้แอตเลติโกมาดริดเขาชนะ 1-0 มานัดแรกที่ซานซีโร่แล้วไปเล่นไปเยือนแอตมาดริดก็เล่นแบบรับอย่างเดียวเลยกูไม่เอาอะไรละชีวิตนี้ประตูที่2กูก็ไม่เอารับอยู่อย่างนั้นจนไปโดนตอนท้ายพอโดนตอนท้ายปุ๊บต่อเวลาแม่งแพ้มาแพ้ยิงลูกโทษใช่ไหมนั่นน่ะอันนี้คือนิสัยเสียของอินเตอร์มิลานนะผมบอกเลยเวลาได้ประตูนำหรือเกมได้เปรียบเนี่ยติดชึ่งละเล่นดึงไปดึงมาแล้วก็มาโดนเขาตีเสมอบางนัดแพ้เลยอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ชอบมากในยุคอินซากิมันเกิดขึ้นบ่อยบอลคุณเหนือกว่าดีกว่าแต่เล่นไปเล่นมาแพ้ภัยตัวเองผมกลัวเรื่องนี้จะเกิดขึ้นแต่อย่างหนึ่งที่มันชวนให้ยังคิดว่าเอ้ยมันน่าจะดีกว่าก็คือเขามีบทเรียนมาเยอะและนี่มันเป็นแชมเปี้ยนลีกด้วยคุณจะมาเล่นแบบเดิมอีกต่อแตะต่อแตะเนี่ยไม่ได้แล้วถ้ามีโอกาสคุณต้องยิงคุณจะมาเล่นรอจบสกอร์ 0-0 ผมว่ารอแพ้เหมือนกันถ้าอินเตอร์สู้ด้วยผมว่าเขามีโอกาสชนะอีกทีด้วยซ้ำแต่ถ้ามาเล่นรับเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนยิง
แล้วถ้ารับแล้วพอสวนขู่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไหวไหม
มันต้องเล่นแบบนั้นไงต้องเล่นแบบนั้นแต่ปัญหาของอินเตอร์เนี่ยฟังจากบทสัมภาษณ์และดูจากโปรแกรมเนี่ยโอ้โหแม่งเตะทีจริงๆเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าดาร์บี้แมตช์มิลานอีกแล้วโคปาอิตาเลียอินซากี้ยังบอกเลยโอ้โห นักบอลผมไม่พอใช้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยว่าเหลือนักบอลไม่พอใช้วิงบกวิงแบ็กแม่งไปหมดแล้วไอ้ดีมาโก้นัดที่แล้วก็ไม่เสี่ยงเอาลงเพราะมันเพิ่งหายเจ็บมาดุมฟรีสก็ยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะเอามาเล่นมันเหลือไม่เยอะแล้วอ่ะผมก็กลัวเหมือนกันว่าเพิ่งจะบทล่าสุดมาที่ชนะกายาลี่ใช่ไหมเดี๋ยวมาเล่นอีกแล้วมันจะมีผลไหมอ่ะ กลัวตรงเนี้ยกลัวความสดเพราะว่าหลายตัวแม่งอายุเยอะนะอินเตอร์เนี่ย
ครับ ก็ยังไม่มั่นใจแม้จะได้เปรียบแล้วก็เล่นในบ้าน
ได้เปรียบแต่ผมเชื่อว่าจะเข้ารอบได้สุดท้ายแล้วอ่ะจะด้วยปัญหาอะไรก็ตามอ่ะอินเตอร์มีลูกเก๋าตรงนี้ทั้งอินซากี้แล้วก็นักบอลเขาอ่ะผมว่าเขาจะเอาตัวรอดเข้ารอบไปได้นะ
แล้วถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
เปอร์เซ็นต์ผมให้สัก 60%
ก็60เหมือนกัน
ใช่
บาเยิร์น40นะครับก็เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งอ่ะเราได้รู้ว่า dream match พี่เม้งก็คือเปเชกับบาร์ซ่าแล้วมี story ด้วยเหมือนกันนะหลุยส์เอริเก้เจอทีมเก่า น่าสนใจน่าสนใจก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่มันจะเป็นแบบนั้นนะ
ตามหน้าเสือมันเป็นแบบนี้ตามเชิงเป็นแบบนี้จริงๆแล้วอ่ะเราก็รู้อยู่ว่าอะไรที่เราคาดเนี่ยแม่งไม่ค่อยเกิดขึ้น
ตามฟอร์ม แต่เปเชนี่ถือว่าได้เปรียบชาวบ้านเขาเหมือนกันนะนี่คือรอเล่นแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวได้เลย
ใช่
ในลีกจบแล้วอ่ะ
แล้วเป็นลีกที่ไม่ยากอ่ะแล้วไม่ช้ำอ่ะยิ่งครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยนะเอริเก้แม่งใช้2ชุดยังได้เลยแล้วก็รอเวลาเล่นแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวศึกษาแก้ลำคู่ต่อสู้เพราะว่าคู่ต่อสู้ในแชมเปี้ยนลีกรู้แล้วไงรู้แล้วว่าจะเป็นใครมาตั้งนานแล้วอ่ะและในลีกไม่เข้มข้นอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเขายังต้องบี้กับเซาท์แฮมป์ตันเลยที่สล็อตส่งชุดใหญ่ลงไปเล่นแล้วแฟนลิเวอร์พูลบางส่วนก็แบบเอ๊ะทำไมไม่พักตัวไม่อะไรเนี่ยคือตรงนั้นเนี่ยผมอธิบายให้ฟังว่าถ้าคุณเป็นเขาตรงนั้นเนี่ยคุณก็อยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะมันใกล้แล้วต้องการให้มันได้ชัวร์ๆดีกว่าในขณะที่แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยคุณผ่านเปเชมือคุณยังไม่ได้จับถ้วยเลยแต่ตอนนี้มันเหมือนมือคุณจับถ้วยไปแล้วรอแค่จะกระชากมาแค่นั้นเองเพราะนั้นเนี่ยเป้าหมายคือพรีเมียร์ลีกเขาก็ต้องจัดชุดเต็มเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันก่อนเป็นเรื่องปกตินะมันก็อาจจะมีผลเรื่องล้าไม่ล้านี่มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ว่าในความคิดเห็นผมอ่ะเขาทำถูกแล้วในขณะที่เปเชเนี่ยเขาเล่น
ถือว่า ครับ
ลีกเอิงเนี่ยความเข้มข้นน้อยกว่าแชมเปี้ยนลีกอีกเขาก็ผ่านสบายๆต่างกันเนี่ยความเข้มข้นในลีกเนี่ยมันยากผมถึงบอกว่าทีมที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและได้ยูโรเปียนคัพได้แชมเปี้ยนลีกด้วยเนี่ยของอังกฤษเนี่ยแม่งยากมากหลังๆเนี่ยแทบจะไม่มีใครทำได้มีแมนซิตี้เพิ่งยังมาทำได้ไหม
อ่า
มันยากลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกว่ายากแล้วเนี่ยท้ายตารางแม่งยังชนะหัวตารางได้เลยแล้วยังต้องมาพักตัวอีกเหรอแล้วต้องมาเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกโอ้โหในขณะที่ลีกอื่นแม่งเบาสบายนี่เขาเลื่อนโปรแกรมให้อีกต่างกันเลยนะผมถึงบอกไงว่า
แต่ได้แชมป์ได้
ลีกอังกฤษเนี่ยแม่งเข้มข้นจริงเข้มข้นจริง
แต่เปเช่ก็ไม่น่าอินกับแบบไร้พ่ายในลีกไหม <laughs> น่าจะเก็บตัวมาแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเฉพาะเขาน่าจะอยากได้แชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าไร้พ่ายในลีกไหมครับ
โอ้โหผมว่าถ้าวัดแค่ไม่แพ้กับแชมเปี้ยนลีกผมว่ามันเอาแชมเปี้ยนลีกแน่นอน 100%